ถ้าถามว่ากรม ผมใช้คำแรงไปบอกนู้นนะผมใช้ว่าเฮงซวยอ่ะ คุณรู้อยู่แล้วว่าผู้อำนวยการสำนักสาขาเพชรบุรี เป็นผู้ เห็นต่างกับหัวหน้ามงคล แล้วเป็นผู้เรียกเก็บหัวหน้ามงคลเก็บเงินประจำเดือนเนี่ย ขอความร่วมมือ ก่อนวันที่ยี่สิบของทุกเดือนพอสำนักเรียกเก็บหัวหน้ามงคลหัวหน้ามงคลไม่จ่าย อันนี้ประเด็นหนึ่งซึ่งคนไม่ต้องบอกว่ากรมนี้เขารู้กันเขารู้กันทุกกรมเขารู้กันทั้งประเทศคนนี้ก็หาเรื่องบัตรสนเท่เอาบัตรสนเท่มาเป็นประเด็นตั้งกรรมการสอบสวนหัวหน้ามงคลเพื่อที่จะ ย้ายหัวหน้ามงคลออก ขณะเดียวกันประเด็นที่กำลังคุยกันอยู่กำลังจะชุลมุนกันอยู่หัวหน้ามงคลไปจับสี่พันไร่ อันนี้ชัดเจนเลยว่ามันมีเรื่องของการเมืองมาเกี่ยวข้อง มันก็จับพลัดจับผลูมาเป็นเรื่องเดียวกันจากวันที่แปดวันที่สิบห้าหัวหน้ามงคลถูกย้ายแล้วก็อ้างว่าหัวหน้ามงคลมีเรื่องร้องเรียนหลังจากที่หัวหน้ามงคล โดนย้ายแล้ว ปึ้งสอบสวนมาปั๊บตั้งกรรมการหัวหน้ามงคลก็ร้องทันทีเลยว่าการออกคำสั่งแบบนี้ไม่ชอบเนื่องจากข้าพเจ้า ไม่ได้รับความทำมีการสอบสวนหนึ่งสองสามสี่ทีแรกก็ยังไม่อยากเปิดเรื่องเกี่ยวกับการเรียกเก็บสุดท้ายทนไม่ไหวก็ เปิดเรื่องการเรียกเก็บ การเรียกเก็บร้องใครล่ะร้องผู้การสำนักสาขาเพชรบุรีแล้วหัวหน้ามงคลร้องขอความเป็นธรรมตลอดมาอธิบดีสั่งไปถึงสำนักสำนักสั่งตูมไปถึง คนที่ตอบหนังสือคือใคร ผู้จัดการสำนักสาขา แล้วมันจะตอบแบบไหนล่ะ มันเฮงซวยไหมล่ะ คุณให้คนที่เขาเรียกเก็บเงินแล้วมงคลไม่จ่าย แล้วไปคนตั้งกรรมการสอบและตอบหนังสือหัวหน้ามงคลว่าคุณต้องย้ายไปตามคำสั่ง เฮงซวยไหม ไม่ควรจะให้คู่ที่มีปัญหากันเป็นคนตอบมีสติหน่อยอย่าให้ผมมานั่งด่าแบบนี้กลไกเรื่องแบบนี้ผมรู้อยู่แล้วแต่คุณทำแบบนี้ มันชัดเจนไง ปกปิด การเรียกเก็บเงินค่าใช้จ่ายสภากาชาดเรื่องเกี่ยวกับบัตรคอนเสิร์ตเพื่อนำไปให้ กรม กรมอะไรล่ะ กรมป่าไม้เหรอเขาไม่เกี่ยวข้องแล้วกรมอุทยานอยู่แล้ว กระทรวงกระทรวงอะไรล่ะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วถูกไหม เรื่องแบบนี้มันชัดอยู่แล้วว่ามันมีการเรียกเก็บ แล้วก็ให้คนเรียกเก็บมาออกคำสั่งย้ายเขาให้รีบไป แล้วมันก็ยังอยู่นั่งเก้าอี้ตัวเดิม คุมบังเหียนตัวเดิมเก็บเงินเหมือนเดิม จ่ายใครล่ะครับ ก็กรมไงเฮงซวยไหม